ค่ะสำหรับถัดไปนะคะก็จะเป็น Year Review ใน part ของ Hematology นะคะก็จะเป็นเรื่องเบาๆนะคะสำหรับเรื่องที่เลือกมานะคะก็จะมี สาม เรื่องเป็น Benign Hematology ทั้งหมดค่ะ เรื่องแรกนะคะก็จะเป็น New Classification Criteria ของ Antiphospholipid Syndrome นะคะที่เลือกเรื่องนี้มานะคะเพราะว่าเดิมเนี่ยการ diag เอ พี เอส นะคะ Criteria ใช้ตั้งแต่ปี สองพันหก ของ Revised Sapporo Criteria นะคะแล้วก็เพิ่งมี New Criteria ใหม่มาปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ ข้อที่น่าสนใจของ New Criteria นี้นะคะก็คืออันดับแรกเนี่ยเขาได้นำ Clinical Manifestation ที่นอกจาก Thrombosis ต่างๆ รวมถึง Obstetric Complication เข้ามาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ข้อที่สองเนี่ยจะมีการนำ Traditional Thrombotic Risk Profile เนี่ยเข้ามาร่วมคิดคะแนนร่วมด้วยค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือการที่มี lab Antiphospholipid Syndrome Positive เนี่ยในแต่ละ lab กันค่ะ ทีนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของ criteria ใหม่นะคะก็จะมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ lab ที่ positive เนี่ยเราจะใช้ค่าในระยะเวลา สาม ปี ซึ่งเดิมจะใช้ค่าในระยะเวลา ห้า ปีนะคะ เนื่องจากพอรีวิวมาแล้วเนี่ยคนไข้ เอ พี เอส ส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยมี lab ในช่วงระยะเวลา สาม ปีนะคะ ผลที่ได้ของตัว criteria ใหม่นี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะเพิ่ม specificity ได้ แต่ยังคงมี limitation อยู่ก็คือว่าการที่จะได้ยกหยิบยก new criteria นี้นะคะ ยังมีจุดมุ่งหมายในเรื่องของงานวิจัยเป็นหลักค่ะ ขอโทษทีค่ะ แล้วก็สำหรับ criteria ใหม่นี้นะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วย entry criteria นะคะ ก็คือประกอบไปด้วย หนึ่ง clinical แล้วก็ หนึ่ง lab เหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่ additive criteria นะคะ ซึ่งจะเป็นการ weight score ค่ะ จะเห็นว่าที่น่าสนใจนะคะ ก็คือในกลุ่มที่เป็น thrombosis นะคะ อย่างเช่น venous thromboembolism เนี่ย จะถูก weight คะแนนลดลง ถ้าเกิดคนไข้เนี่ยมี high risk V T E profile อยู่เดิม อย่างเช่นมี active malignancy ค่ะ หรือว่าในกลุ่มที่เป็น arterial thrombosis เนี่ย ถ้าเกิดมี high risk C V D profile อย่างเช่น poor control D M หรือว่ามีแบบ high level ของ แอล ดี แอล ก็จะได้คะแนนลดลงเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนโดเมนที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะมีเรื่องของ cardiac valve ก็คือจะมี cardiac valve thickening แล้วก็ vegetation ซึ่งเป็นอาการของคนไข้ antiphospholipid syndrome ค่ะ แต่จะแตกต่างกับคนไข้ ไอ อี นะคะ เพราะว่าเขาก็ได้โน้ตไว้ว่าในคนไข้ antiphospholipid syndrome เนี่ย ส่วนใหญ่ vegetation เนี่ยมักจะไม่ได้ทำให้เกิด valve destruction ค่ะ อีกอันหนึงที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็คือโดเมนที่ หก ในเรื่องของ hematology จะมีการนำ lab platelet เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งถ้าคนไข้มี thrombocytopenia ในเลเวล สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ก็จะได้คะแนนร่วมด้วยค่ะ ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งคือ platelet จะไม่ได้ต่ำมากเกินไปนะคะ ส่วนถัดมาในส่วนของ laboratory domain นะคะ อันนี้จะได้คะแนนเยอะถ้าเกิดมี persistent lab positive คำว่า persistent ก็จะใช้ระยะเวลา สิบสอง สัปดาห์เท่าเดิมค่ะ ที่น่าสนใจอีกอันหนึงก็คือตัว lab antibody I G M positive เนี่ย อันนี้จะคะแนนค่อนข้างน้อยค่ะ เนื่องจาก retrospective study ที่ผ่านๆมาเขาก็ได้รีวิวแล้วก็พบว่าไม่ค่อยมี clinical significance นะคะ แต่ก็มีจุดที่น่าสนใจนะคะ ก็คือบางวิจัยเนี่ยพบว่ามี clinical ที่สัมพันธ์กับคนไข้ที่เป็น arterial stroke นะคะ ก็เลยคิดว่าจุดนี้ยังต้องอาติดตามการศึกษาเพิ่มเติมค่ะ โดยที่เราจะวินิจฉัยเรื่องของ antiphospholipid syndrome ได้ก็คือต้องมีอย่างน้อย สาม คะแนนใน clinical domain แล้วก็อย่างน้อย สาม คะแนนในส่วนของ laboratory domain ค่ะ เรื่องที่ สอง ที่เลือกมานะคะก็คือเป็นเรื่องของ transfusion med นะคะ เป็นการให้เลือดในคนไข้ myocardial infarction ค่ะ ที่มาที่ไปก็คือยังไม่มีจุดตัดที่ชัดเจนนะคะ ว่าคนไข้ myocardial infarction เนี่ยเราควรที่จะ keep hemoglobin เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าควรที่จะ keep hemoglobin level สูง เพื่อเพิ่มเรื่องของ blood supply แล้วก็ oxygenation นะคะ ก็เป็นที่มาที่ไปในการเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่เป็น liberal transfusion keep hemoglobin มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ กับ restrict transfusion นะคะ ก็คือ keep hemoglobin มากกว่าหรือเท่ากับ เจ็ด ค่ะ โดยวัด primary outcome ในเรื่องของการลด risk ของ recurrent M I และการเสียชีวิตในช่วง สามสิบ วันค่ะ ซึ่งผลออกมาแม้ว่าแนวโน้มในกลุ่มที่ keep hemoglobin มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ เนี่ยจะเหมือนจะดีกว่า แต่ไม่สามารถที่จะ demonstrate เรื่องของอ่า significant ได้นะคะ ก็คือกล่าวโดยสรุปแล้วคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องให้ฮีโมโกลบินมากกว่าหรือเท่ากับ สิบ ในคนไข้ M I ทุกคนค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะเป็น novel therapy ในทาลัสซีเมียค่ะ ในอดีตเนี่ยคนไข้ทาลัสซีเมียก็จะได้รับการรักษาโดยการให้เลือดเป็นหลักนะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการพัฒนาการรักษาทาลัสซีเมียมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ gene therapy หรือแม้แต่ยาต่างๆค่ะสำหรับยาที่จะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็จะออกฤทธิ์บริเวณของ red blood cell metabolism ค่ะ ชื่อยาก็คือ mitapivat นะคะ ตัวยาตัวนี้นะคะที่มาที่ไปก็คือว่า red cell ของเราเนี่ยจะได้รับพลังงานจาก glycolytic pathway เพียงอย่างเดียวนะคะ และก็ใน glycolytic pathway เนี่ยจะมีเอนไซม์ในระดับสุดท้ายก็คือตัว pyruvate kinase enzyme ค่ะ ทีนี้ในคนไข้ทาลัสซีเมียเนี่ยพบว่า red blood cell เนี่ยต้องการพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ เนื่องว่าเนื่องเนื่องมาจากว่าคนไข้ทาลัสซีเมียเนี่ย red cell ต้องทนต่อ oxidative stress ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ จึงเป็นที่มาที่ไปของตัวยา mitapivat หรือยาที่เป็น oral activator ของ pyruvate kinase enzyme นะคะ ก็นำมาศึกษาในคนไข้ทาลัสซีเมียค่ะ ซึ่ง trial ที่สำคัญก็จะมีอยู่ สอง trial คือ Energize Trial ทำการศึกษาในคนไข้ที่เป็น non transfusion dependent thalassemia นะคะ แล้วก็จะวัดในเรื่องของการ increase ของ hemoglobin level ค่ะ แล้วก็ Energize T Trial นะคะ วัดเรื่องของอาการลดของ red cell transfusion ในคนไข้ที่เป็น transfusion dependent ค่ะ สำหรับผลที่ออกมาเป็นเฟสสาม trial นะคะ อันนี้จะเป็น Investigator News Release นะคะ ซึ่งคิดว่า full paper น่าจะออกมาเร็วๆนี้ค่ะ ก็พบว่าในกลุ่มที่เป็น non transfusion dependent เนี่ย การได้ยา mitapivat ซึ่งกินวันละ สอง ครั้งนะคะ สามารถที่จะ increase level ของฮีโมโกลบินได้เมื่อเทียบกับ placebo ค่ะ เช่นเดียวกันกับขาที่เป็น transfusion dependent นะคะ ก็คือการได้ยา mitapivat เนี่ยสามารถที่จะลด red cell transfusion ได้อย่าง significant เช่นเดียวกันค่ะ ที่ได้หยิบยกขึ้นมาเพราะว่าน่าสนใจเนื่องจาก หนึ่ง เป็นยากินนะคะ แล้วก็ใช้ในคนไข้ทาลัสซีเมีย ซึ่งที่ผ่านมาเราจำเป็นที่จะต้องให้เลือด หรือให้ยาฉีดมาโดยตลอดค่ะ อีกทั้งยาดังกล่าวยังสามารถใช้ในได้ทั้งในอัลฟาและเบต้าทาลัสซีเมียค่ะ ซึ่งยาที่พัฒนาผ่านๆมาพบว่ายังคงจำกัดอยู่ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นเบต้าทาลัสซีเมียค่ะ ขอบคุณค่ะ